ฮัลโหล ศรีสล็อตมาแล้ว โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Fortune Tiger อีกแล้วนะ กับเต้าเสือน้อย เสือน้อยหรือแมวน้อย น่ารักขนาดนี้ ก็กลับมาซ้ำอีกรอบนะคุณผู้ชมสำหรับครั้งก่อนที่เราใช้สูตร auto นะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม bet ไปเรื่อย auto 30 ครั้ง แล้วก็เพิ่ม bet ครั้งนี้เราก็จะมาซ้ำสูตรเดิม ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยเราก็ซ้ำไปแล้วกับเกมผู้จิ๋วนะ รอบนี้เรามาซ้ำกับ Fortune Tiger อีกรอบนะ แต่ว่ารอบนี้ก็เริ่มจาก 20 ไปก่อนเลย ก็เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ศรีสล็อตด้วย แล้วก็เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนใจให้ คุณผู้ชมนะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็กติกาก็อยู่ในคอมเมนต์แรกนะคะ ปักไว้ในคอมเมนต์แรก โอเค ต่อไปก็เป็น 30 คุณผู้ชม แล้วก็เปิด auto อีก 30 ครั้งเหมือนเดิม เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าสูตรได้ไหมก็เรียกไปแล้วอะ ก็คิดอะไรออกก็ทำนะ หรือไม่บางทีก็ไปเจอ สูตร ท่านอื่นๆจาก YouTube มาก็มาลองดู นี่ โอเค ทองก้อนมา โอ้โห เนี่ย เล่น Fortune Tiger มา 2-3 ครั้งรู้สึกไม่ค่อยเจอทองก้อนเลยคุณผู้ชม เหมือนมันจะออกยากกว่าFortune Ox นะ พี่วัว เกมพี่วัว มา 40 พร้อมเปิดออโต้ 30 ครั้ง ไป โอ้ โคตรว่าวเลยคุณผู้ชม โคตรว่าว โคตรว่าว โอ้โห เบ็ด 40 นี้ไม่ได้การเลย มา 50 ต่อเลย มาลุ้นกันที่ประมาณเบ็ด 80 แล้วก็ 100 นะ ว่าจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะคุณผู้ชม ฟึบ ฟึบ แต่ว่ามีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม สำหรับการ auto หรือว่าไอสูตรที่เล่นอยู่ตอนเนี้ย มันวัวไม่ใช่วัว เสือมันไม่เข้าโบนัสอะเขาเรียกว่าไง มันไม่โดดนะ เสือไม่โดด โอเค เนี่ยถ้าแตกมันก็แตกแค่ตัว Y ออกแล้วก็ มันแตกธรรมดานะ มันไม่โดด ถ้าเป็นเกมอื่นก็น่าจะเรียกว่าฟรีเกม แต่ว่าเกมนี้มันไม่มีฟรีเกมนะ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะ่ะ ก็เอาเป็นว่ามันไม่โดดแล้วกัน หรือว่า เราควรจะเป็นร้อยไปเลยคุณผู้ชม 3 40 50 นี้ อย่างว่าวเลย โอ้โห กากบาทเป็นรูปตัว X มา ดูดีๆคุณผู้ชม หมั่นไส้เสือมันยิ้มอยู่บนเนี้ย บนเกมเนี้ย หมั่นไส้หน้ามันมากเลย เคยมีความคิดอยากเลี้ยงเสืออยู่นะคุณผู้ชม ไม่ใช่นะอยากเลี้ยงสิงโต สิงโตสีขาวนะ เคยไปหาความรู้ใน Google นะว่าอยากเลี้ยงสิงโตต้องทำยังไง โห เหมือนเขาจะบอกว่าต้องมีพื้นที่ในบ้านที่แบบกว้างมาก แล้วก็ต้องมี เงิน มีที่ให้สิงโตวิ่งนะ โอเค 1,200 มา ทองก้อนมาอีกแล้ว ต้องมีพื้นที่ให้สิงโตวิ่งแบบกว้างๆ เพราะว่าเหมือนเป็นสัตว์ที่ต้องใช้พลังงาน ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ต้องมีเงินนะ มีเงินซื้ออาหารให้อ่ะ โอ้โห คุณผู้ชมท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็ ฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะคะ ก็ไปอ่านกติกากันดูนะ ก็แอดมารับโปรโมชั่นกัน จะบอกว่ามันก็มีจำนวนจำกัดแล้วก็จำกัด โอเค โดดสักทีเถอะ โดดไหม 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 อ่ะ เต้น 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 หืม อย่างหมั่นไส้เลยคุณผู้ชม อย่างหมั่นไส้ หมั่นไส้เสือ หมั่นไส้เสือ เสือเต้น จัดไปคูณ10 6,000 เย่ดูหน้าเลยคุณผู้ชม มันน่ารักมากเลยนะ ฟืบ100เลยไป นี่แหละ ต้องมาแล้ว นี่ไง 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 เต้นอีกแล้ว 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 ยังไงคะพี่เสือ ฟืบ ปึ๊บ โอเค โอ้โห 10,000 จัดไป ปึ๊บ ฟืบ เดี๋ยวมาลุ้นกันที่เบ็ดต่อไปนะ เอาเลยพี่เสือเอาเลย เอาเลย อยากได้ทองก้อนมั่ง วายเน้นๆ โอ้ โอ้โห โคตรว้าว ยังไงก่อน โอ้โห 300เลย ครั้งแรกที่300คุณผู้ชม สูตรนี้เมื่อ 2-3 คลิปก่อนนี่ 200นี่ก็พอแล้วนะ แต่รอบนี้ 200 ว่าวอะ ยังไง หรือว่าจะเจ๊ง หรือว่าจะเจ๊ง การมาซ้ำสูตรของเราครั้งนี้หรือว่ามันจะเจ๊ง เอ้ย ไม่ได้นะ ยังไง ขอทองก้อน พี่เสือ โอ้โห ได้ประทัด ก็ยังดีกว่าได้ส้ม ประทัดอีกช่อง โอเค โอเค 15K โหย ก็ดีที่โดดนะ ชึบชึบ โอ้ เอาอีกแล้ว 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 โอ้โห ประทัดอีกแล้วอ่ะ โห จ่ายแต่ประทัดเลย 15K เท่าเดิมคุณผู้ชม มา หมด 19 ออโต้ครั้งนี้ก็พอแล้วนะคุณผู้ชม เฮ้ย มาอีก มาอีก ยังไง มาอีก โอ้โห รอบนี้ถุงเงิน ถุงทอง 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 แพงอยู่ เจ้า โอเค 30K เน้นมาแล้วคุณผู้ชม นี่ไงบอกแล้วว่ามันแปลกอะตรงที่มันมาแตกเอาตอน bet สูงๆนะ มันมาจ่ายเอาตอน bet สูงๆ โอ้โห 60K คุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะ หวานๆ อีกวันก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ศรีสล็อตด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย